ในชุดคิทกระเป๋าใบนี้นะคะ เราค่อนข้างจะใช้ผ้ายาวค่ะ เราจะมีแพทเทิร์น Bargello Wedge ที่ตัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แพทเทิร์นของหูกระเป๋าค่ะ ในส่วนของ Bargello เราตัดเป็นชุดๆไว้ให้เลยนะคะ เปิดกับเปิดชุดคิทมาก็ต่อได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นชุดสีที่หนึ่งนะคะ มีสามชิ้นต่อหัวท้ายนะคะ แล้วก็จะมีทั้งหมดห้าสีใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สาม ก็จะมีผ้าครบนะคะ เราก็ต่อได้เลย หมดห้าสีค่ะ อันนี้คือจะเป็นที่เป็นตัวเอ่อเราประกอบมาเพื่อที่จะต่อ Bargello Wedge ตรงนี้เป็นตัวหน้ากระเป๋านะคะ แล้วก็ตัวหูกระเป๋าค่ะ เราต้องทำไมคะ ใช้ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ สี่เส้น ความยาวก็คือจะเท่ากับนี่เลยค่ะ ความยาวหูกระเป๋านะคะ เท่ากับความยาวหูกระเป๋า สองเส้นค่ะเส้นละสองชิ้นนะคะ เราก็จะมีผ้าทั้งหมดเลยค่ะ สี่ชิ้น อันนี้จะเป็นตัว handle คือเป็นตัวหูกระเป๋า แล้วก็เป็นก้นกระเป๋าค่ะ ชิ้นนี้สำคัญคือจะมีความยาวมาก อันนี้คือยังไม่ยาวไม่พอค่ะ ยังยาวออกไปอีกนะคะ อันนี้เป็น เอ่อ แพทเทิร์น ที่เราจะ เอ่อ เอาก้นกระเป๋ามาต่อ ก็จะมีความยาวถึง ห้าสิบ นิ้วนะคะ กว้าง ห้า นิ้วตามในคลิปเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นซับในค่ะ ซับในมีสองชิ้นนะคะ นะคะ เป็นชิ้นหน้าหลังก็จะเป็นตัวที่เป็นซับในนะคะ ผ้ากาวค่ะ เราใช้ผ้ากาวคือเราจะรีดชิ้นหน้าหลังหลังจากที่เราต่อแล้วนะคะ แล้วก็เราจะให้ผ้ากาวทั้งหมดสองหลา รีดตัวก้นกระเป๋า แล้วก็รีดตัวที่เป็นหูกระเป๋าด้วยนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดครบเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปทำได้เลยนะคะ ในชุดคิทเราจะมีแพทเทิร์น Bargello Wedge ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวช่วยตัดนะคะ แล้วก็ทิ้งตัวนี้ไปเลยค่ะ ไม่ต้องใช้นะคะ เราใช้ตัวนี้ฐานเนี่ยจะกว้างคือ สามนิ้วครึ่งแล้วก็ตรงยอดเนี่ยคือครึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็หาจุดกลางค่ะ หาจุดกลางแล้วก็ขีดเส้นจาก สามนิ้วครึ่งตรงนี้ขึ้นไปเลยค่ะ ที่การเราก็วางนี่เลยค่ะ ตึ๊บนะ ใช้โรตารี่ตัดตึ๊งนะคะ ก็จะได้ออกมา แล้วก็กลับด้าน หันด้านมาทางนี้ค่ะ ซึ่งข้างนี้นะคะจะได้องศาเดิม แล้วก็ใช้โรตารี่ค่ะ ตัด นะคะ ก็จะได้ออกมา อีกหนึ่งชุดค่ะ ห้าสี นะคะ ห้าสีเหมือนกับตอนที่เราใช้ไม้บรรทัดเลย ปุ๊บ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เราก็เอาไว้สำหรับทำตกแต่งหูกระเป๋าตามชอบ เพียงแค่เราใช้แพทเทิร์นนี้แทน